สวัสดีจ้าพี่น้องกับพบพ่อกับน้องอุ๋ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลอีกแล้วจ้าเมื่อนี้กับสิพาพี่พาน้องเฮามา ชมควายแม่พันธุ์งามๆยินว่าคุณตู่เฮากำลัง เปิดราคาตัวนี้เลยจ้านี่ บ้านคุณตู่นี่ก็สิอยู่บ้านหนองหอยตำบลค่ะขนวนเนาะจ้าเนาะอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นจ้าเดี๋ยวเฮาไปชมควายงามๆแม่พันธุ์ตัวนี้ เข้าสู่สายพัฒนาอีกระดับหนึ่งแล้วจ้า เป็นผ่านกลางแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาไป รับชมรับฟังข้อมูลต่างๆกับคุณตู่กันเลยจ้า จ้านี่ก็ควายที่คุณตู่เฮาสิเปิดราคาเนาะจ้า สวัสดีจ้าคุณตู่มื้อนี้ก็ ไปเบิ่ง ข้อมูลนำคุณตู่กันจ้าว่า ควายตัวเนี่ยน้องข้าวหอมตัวนี้นี่มาแบบใดเป็นจังใดอัตลักษณ์แบบใดเนี่ยจ้า
ซื้อหยังค่ะ
ซื้อน้องข้าวหอมจ้ะ
ซื้อน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมอายุเท่าไหร่ค่ะ
อายุ2 ปี 5 เดือนค่ะ
2 ปี
2 ปี
5 เดือนเป็นควายเพศเมียเนาะ
5 เดือน
จ้ะ ตอนนี้น้องข้าวหอม
ได้ปะคะ
ท่านได้ทับไปจ้า
ทับแล้วค่ะมีใบค่ะ
ทับแล้วมีใบพร้อมทับตัวใดไว้จ้า
ทับเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะของหมออู
ทับเจ้ายิ่งใหญ่
เจ้ายิ่งใหญ่ค่ะ
โอ
แต่ว่าพอทันได้
้
นี่กับมีใบทับของ
ผ่านรอบ
อ๋อบ่ทันได้ผ่านรอบ
นี่ค่ะ เจ้ายิ่งใหญ่แต่ว่ายังบ่ผ่านรอบแต่ว่าคุณตู่แล้วก็พับไว้เจ้ายิ่งใหญ่เนี่ยก็คือควายของบุญเกิดตามเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วจุดเด่นของควายตัวนี้มีหยังแน่จ้าคุณตู่
แล้วก็สูงค่ะสูงแล้วก็แล้ว
ลำตัวยาวเนาะ
ตัวเราก็ยาวถ่ายแล้วงามเนี่ยค่ะ
จ้า เล็บม้นจ้าเล็บกีบเล็บนี่
เพราะฉะนั้นได้แกงหยังจักแนวนี่
กีบเล็บนี่จัดว่าสวยจ้างาม ถุงเท้าเด่นชัดจ้า เดี๋ยวเบิ้งบันท้ายแล้วจ้าเบิ้งท้ายแล้วท้ายกับว่าให้ว่าบะเนาะพี่น้องเนาะท้ายไงกกหางไงจ้าหน้าตาดีตาแต้มแก้มจ้ำ
แล้วลูกหอมน้องหอม
อัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มจ้าตัวนี้ ความสูงเราเด้จ้าคุณตู่
ความสูงแล้ววัดเนี่ยได้141 บวกเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวสิวัดให้เห็นกันอีกรอบหนึ่งเลยเนาะจ้าเนาะอ้าวพี่น้อง
ความสูงกันจ้าบัดนี้
น้องข้าวหอมเยอะลูกข้าวหอม
ความสูงจาก เท้าไปหาหลัง
โอ้เราตื่น
ตื่นเสียง
สูง 140บ่ค่ะ
เสียงโทรศัพท์
ฮอดค่ะ
140จ้าพี่น้องว่าหันวัดแล้วได้140จ้า
อนาคตเรายังสิสูงได้อีกเพราะ
จ้ะ
จ้า
เต็มป่วย
เพราะว่าอันนี้อายุเราก็ยังหน่อยอยู่กับ
จ้าสูง 140
ค่ะ
2 ปีเท่าใดก็จ้ะ
นาทีว่า
2 ปี 5 เดือนค่ะ
2 ปี 5 เดือน
จ้าลูกจ้า
โอ้ยเบิ่งแล้วยางวนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังหวัดยาง
จ้า
ลักษณะการยางควายงามได้เลยดิพี่แหลม
จ้า ได้จ้ะสีผิวกะสีดำดีจ้ะดำดีดำเหลี่ยมดำงามควายตัวนี้นี่จะเป็นควายลูกผสมหน่อยนึงจ้ะเพราะว่าจะมีมูลามาผสมประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์จ้ะแล้วก็เป็นควายไทยจ้ะเป็นควายลูกผสมหน่อยนึง
จ้ะ แมน หน้า
ลักษณะดีก็คือตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์มาเต็มเต็มจ้ะตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอขาวเห็นได้ชาติถุงเท้ากับขาวงามจ้ะขาดีพื้นดีจ้ะลักษณะพื้นของเราก็คือ เล็บเท้าเราจะบ่แบนบ่อย่างฉะนั้นเล็บเท้าจะ slope ลงดีจ้ะขาหนางามจ้ะ
เป็นกีบม้นดีเด้เล็บ
กี่ม้นดีจ้ะแล้วก็เอิกบะข้าวก็ง่ายอยู่จ้ะพี่น้อง
จ้ะ ใหญ่กว้างดีจ้ะ
ง่ายกว้าง ใบหน้า
ขนเนี่ยเป็นยังไงขน
คนกะดีอยู่จ้ะคนกะงาม
ขนแล้วตกส่วงพอดีเลยค่ะ
จ้ะคนงาม
ฟังซ้ายมือนี่ขนที่วนตกส่วงพอดีเลย
แล้วขวัญเนี่ยค่ะ ขวัญดีบ่
เนี่ยค่ะ ฟันดีเลยค่ะตกส่วงนี่ตรงเป๊ะเลย โตมานี่
ขวัญตกส่วนตรงดีเนาะทั้งสองข้างบ่ค่ะ
เอาพี่น้อง
ส่วงตกทางนี่ค่ะนั่น
เฮากะ เบิงลักษณะ ตัวตนเพิ่นเต็มเต็มเราจะซื้อน้องเขาหอมเนาะจ้าเนาะตัวนี้ ทับแล้วแต่ท่านได้ผ่านรอบไปก่อนจ้า
ยังบ่ผ่านรอบค่ะ
ยังบ่ผ่านรอบแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดต้องการอยากได้ตัวนี้ไปพัฒนาต่อ ถ้าฮอดไอ้กำหนดของการเป็นสัตว์เขาก็คืออีก20 มื้อเนาะจ้านับจากที่ว่าเฮาทับไปแล้วเฮาผสมไปแล้วนี่ถ้าเพิ่นมีอาการขึ้นอีกเฮามีรับผิดชอบบ่จ้า
มีค่ะหมอโอแล้วรับประกันค่ะ
อ๋อรับประกันให้เลยเนาะจ้าถ้ามันเป็นสัตว์อีกคือติดต่อหาเพิ่นได้แม่นบ่จ้า
ได้เลยค่ะถ้ามีใบนี่
จ้า
เพราะว่าเวลาเขามาซื้อเขาก็จะมีใบนี้ไปให้เนาะ
ค่ะแมน
อันนี้ก็คือใบทับ
จ้า
จากฟาร์มจ้ะ
กล้วยตัวนี้นี่
หันหน้าไอ้พ่อพันธุ์เฮาให้เบิ่งดีๆได้จ้าพี่แหลม
จ้ะ
โอเคจ้านี่เด้อพี่น้องเด้อ
สวยมาก จ้ะพ่อปันอ่ะให้น้องอุ้ยเบิ่งก่อน
จ้านี่พ่อพันธุ์จ้าเจ้ายิ่งใหญ่จ้า
สวยมากสวยมาก ใหญ่
บุญเกิดฟาร์ม
ไว้
คือถ้าตัวนี้ฮอดกำหนดรอบแล้วเพิ่นก็สิมีการรับประกันต่อ บ่ติดก็คือเพิ่นมาทับให้อีกแต่กับภาวนาว่าให้ติดในรอบเดียวเนาะ
ค่ะอันนี้คือค่าทับบ่ทัน
มันไปอยู่น้ำหมอโอ 3 เดือนหมอโอหัวเตามาส่ง
พันฟาร์มที่รับผิดชอบให้จ้ะเพราะว่า พับไว้เพิ่นจะมีใบรับประกันพร้อมจ้ะ
จ้ะ
เอามาเบิ่งช่วงก้นเนาะจ้ะอวัยวะสืบพันธุ์สำคัญที่สุดในการซื้อควายพี่น้องมาเบิ่งจ้ะว่า อวัยวะของเราสิเป็นจั่งใดเนี่ยเราต้องเบิ่งนม เอาวัดเบิ่งดูเป็นจั่งใดจ้ะ
นมกับมีซี
นมดีบ่ นมสีเต้าบ่
มี ซีเต้าอยู่
จ้ะเดี๋ยวหอม
จ้า เต้านมสีเต้าจ้า
นมสีเต้าเนาะ
แมน
บ่ย้อนยานดอกพี่น้อง
จ้าดีจ้า
ตรงดีอยู่
แล้วกา ไอ อวัยวะเพศสืบพันธุ์เพิ่นนี่ก็ถือว่าดีจ้าสวยจ้าพี่น้อง
พ่อวัดอยากให้พ่อวัดมาเบิ่งไกลๆได้บ่
จ้า
มาเบิ่งกกหางเงาหางจ้าพี่น้อง
จ้า
โอ้ยกกหางงาม หางใหญ่จ้าหางใหญ่ยาวงามจ้า ก้นก็ดีก้นนี่บั้นท้ายงามอยู่จ้าพี่น้องเต็มดีแข้งขาใหญ่ดีอยู่
แข้งขาใหญ่ดีเนาะ
ก้นยาวโอ้แม่นก้นยาว
ก้นใหญ่ท้ายบ้า
ก้นใหญ่ท้ายบ้าท้ายงาม
เงาหางใหญ่
คันแม่นเป็นอันผู้หญิง
ไอ อวัยวะเพศสืบพันธุ์เพิ่นเนี่ยโตแม่เพิ่นนี่ก็สวยจ้าดีจ้า
จ้ะ ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อค่ะเบิ่งได้บ่ นี่น่ะเบิ่งได้บ่
เออนี่จ้า
นี่เด้อสวยเด้อจ้า
แล้วก็ซีเต้าครบจ้า
โง่หางง่ายๆ
เดี๋ยวให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้าเต้านมเพิ่นจ้า
อุ้ยก็กำลังเบิ่งเต้านมอยู่ สวยบ่น้องอุ้ย
สวยจ้าสวย
ควายตัวนี้ก็ยืนงามดีแท้
ยืนงามงาม
งามงามจ้า
ยืนงามสง่าดีเนาะ
ยืนสง่าดี
ตัวนี้เป็นตาพัฒนาดี
ความสู งน่ะของเขายังสิไปอีกเรื่อยๆจ้าปีนี้อยู่ที่140แต่ว่าปีต่อๆไป เขาสิใหญ่แล้วก็สิหนาไปกว่านี้เพราะว่าควายอายุยังหน่อยความใหญ่ความหนาของเขายังบ่ทันได้หยุดแค่นี้จ้า
ความสูงได้แล้ว
จ้า
ลำโตกระช่วงยาว
แล้วใบหูเรางามเด้พี่แหลม
มาเบิ่งหน้าดูมาเบิ่งหน้าดูจ้าบัดนี้
ใบหูกันยิกแล้วเด้อ
ใบหูนี่ ใบหูเขาเอิ้นใบหูอีหยังเนาะลืมไหมพี่น้องเดี๋ยวบอกแน่เด้ออันว่าสิเว้าสู่ฟังใบหูเขาใบหูขอดทั้งหลังไหมจ้าเป็นใบหูที่ดีเด้พี่แหลมเป็นสัญญาณที่ดีเลยจ้านี่
จ้า เขาด้วยเป็นยังไงเขา
เขาคั้นซ่อนดีจ้ารับใบหน้าดี
รับกับใบหน้าดีเนาะ จ้าหน้าสวยบ่
สวยจ้า
จ้าหน้าสวย โอ้ยมักสีผิวแล้วเมีย งามปะนาย
จ้า
เอา
สวยสวยงาม
เฮาเบิ่งหน้าเบิ่งท้ายเบิ่งสุหม่องสุแนวแล้วหลังก็งามอยากเบิ่งราคาเท่าใดก็จ้านี่
เปิดไว้150,000ค่ะ
เปิดไว้
เปิดไว้ที่ 150,000ถ้าถืออกถือใจโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรยังจ้า
150,000
062
062
690
690
9647
9647เบอร์ของคุณตู่เองเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้า
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
โทรมาได้จ้ะเอาอีกรอบนึงนะจ้ะ
ครับ 062 ครับ
062
690
690
9647
9647เบอร์คุณตู่จ้ะอยู่บ้านหนองหอยตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นพี่น้องถ้ามาบ่ถือกนี่พี่น้องขี่รถมาฮอด อันหนองนาคำคอนกรีตแล้วก็
น้องนาคำคอนกรีต จ้า
ตรงข้ามกันนี่จ้ะจะมีขอบค่อยน้อยๆอยู่นี่ กะย่างเข้ามาเลยจ้ะ
เห็นง่ายไง เห็นไงเนาะพี่แหลม
เห็นง่ายจ้ะเห็นง่าย
เห็นไงเป็นจุดเด่นเลยจ้ะ
แมนตรงข้ามกับหนองนาคำคอนกรีตจ้ะพี่น้องหาง่าย
แล้ว ควายตัวนี้นี่หลังเราตรงดี
หลังตรงดีจ้ะ
เขาเอิ้นว่าหลังตรงเราแตกห้องจ้ะ
จ้ะ
ให้เบิ้งเลยจ้ะพี่น้องแผ่นหลังกว้างจ้ะ แผ่นหลังกว้างแฮง
น้องหอม
แล้วก็หูพร้อมเด้
หูหูจ้ะงาม งามพร้อมหูน้ำ
สามารถเป็นแม่พันธุ์ได้ดีในอนาคตเพราะว่าหนึ่งลักษณะของเราก็คือมีความเชื่องจ้ะมีความเชื่องแล้วก็
แมนจ้ะ พี่น้องเขาอาจสิของแกว่าแสนหาต่อได้บ่
อวัยวะเพศก็ดี
ต่อได้ค่ะต่อรองได้มาเมืองตัวจริงมาชมตัวจริงค่ะต่อรองได้
จ้า
ราคาคุยกันได้ค่ะแบ่งปันไปเฮ็ดแม่พันธุ์
สะดวกให้มา ทุกมือเลยบ่ค่ะ
ทุกมื้อค่ะเราก็ได้ตลอดเวลาค่ะอยู่นี่ตลอดค่ะ
อยู่นี่ตลอดเนาะ จ้ะ
อันจับหน้าแล้วขึ้นเห็นเบิ่งฟันได้บ่จ้ะ
มือฟันเนาะ
ตอนนี้มีฟันแท้ไป
พี่อุ้ยมึงเลยค่ะ
อ๋อฟันแท้หนึ่งคู่จ้าพี่น้องโอเค2
ค่ะ
ปีกว่าจะเป็นฟันแท้หนึ่งคู่พอดีจ้า
จ้าส่วน ควายน้องข้าวหอมเฮานี่จ้า
แล้วตาเราใส่ดีเด้เพราะว่า
ทับวันที่8 กันยาจ้า
เป็นควายที่ออกมูลาอยู่นิดๆ
ผ่านมาได้16 มื้อแล้ว
จ้า
มีความดำมี
จ้าสิผ่านรอบบ่ผ่านรอบจั่งใดก็ลุ้นนำกันจ้า
ดำดีกว่าควายไทย อัตลักษณ์ก็มาครบแต่ว่าความเด่นชัดอาจจะบ่ปานใดเพราะว่าเราผสมมานิดหน่อย
จ้า
ส่วนอื่นๆก็สมบูรณ์ครับผม
จะอัตลักษณ์น่ะสมบูรณ์เต็มที่เลยจ้านี่
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอเด่นถุงเท้าชัดจ้า
เลี้ยงเขาให้ไหมเปลี่ยนเขาไหม
อุ้ยงามงาม
ถึงจะเป็นอันเดียว
พี่น้อง ฝากด้วยจ้าฝากพิจารณาเบิงว่าตัวนี้เนี่ยอุ้ยคือมักแถนอว่าจังเสียเราก็ฟ้าวมาเอาจ้าคันซ่านี่เหมือดดิจ้ามีตัวเดียว
แม่นจ้ะ
เอาผู้เดียวยันบอลตัว
<laughs> อันตัวนี้นี่
ตัวหนึ่งเบ้าโจ๊ก
เอาไปแล้วว่าสั่นจ้านี่เพิ่นจ่ายมัดจำไปแล้ว
จองแล้วค่ะ จ้าโอนมาจำเมื่อมา
จองแล้ว
พี่น้องเห็นตัวนี้นี่คือบ่เปิดได้จ้าเพราะว่าเพิ่นจ่ายมัดจำมาแล้วจ้า
แล้ว ตัวนี้ก็ทับแล้วทับเจ้ายิงใหญ่มือเจ้าเนี่ยค่ะ
อื ม
มาที่หลังเจ้า
คือเลี้ยงธรรมดาแม่นบ่
ทำหญ้าย่างเดียวค่ะเลี้ยงเอาแบบไทยบ้านเขาเลี้ยง
อืม
บัดนี้อันควายตัวนี้เป็นสายหยังคะเนี่ย
สายเขาก็ว่าพ่อมันนี่เป็นเด่นพิบูล
จ้ะ
เด่นพิบูลพอแม่นมีสายมูลาผสมอันอหย่างก็ล่ะ ผสมอันอหย่างก็ที่ทุ่มหูยิกยิกดูแม่นี่
จับประบัดบ่
เนี่ย
สมหยัง
แม่มันเนี่ย มูลาติดอันเพชรอุดรเนี่ย
เขาเอิ้นสายเพชรอุดรบอก
อ๋อ
จ้านี่ละนี่ลักษณะหูเขามันจะดีนะพี่แหลมเนี่ยใบหูดี
มันติดกรอบมาแล้วจังน้อยแต่ว่ามันนั่น
จ้า
นะ กินหญ้าเก่ง
บ่เลือกงานบ่จ้า
จ้ากินคำใหญ่กินปุ่มใจปุ่มใจผมเด่นเนี่ย
อื ม
ปากว่าไงดีบ่คะ
เนี่ยค่ะใหญ่บานดี
ปากใหญ่ดี
สังเกตเบิ่งมา
ปากใหญ่ปากบานก็กินหญ้าเก่งเด้
ควายกินหญ้าดี
ฟันขาว
ช่วงเนี่ยมันจะคนจะค่อยเหี่ยนค่อยเตียนลง
ฟันกับขาวดี
จ้านี่เป็นฟันแท้หนึ่งคู่
สะอาดสะอ้านดีดีพี่น้องเขาเลี้ยงควายได้ดีดี จ้ะ
สวยสวยงามงาม
สวยมาก
หนาแล้วนี่อุ้ยดังโด่งคักพี่น้องดังเพิ่นน่ะ
งามอยู่ค่ะเราเลี้ยงง่ายกินง่าย
หูเนาะ
กินยาบ่เลือกเด้
ท่านที่สนใจก็ นอกจากเบิ่งในคลิปแล้วก็มาเบิ่งด้วยตัวเองครับ
จ้ะ
จ้า
ถ้าเบิ่งเรามักชอบกับมาเบิ่งให้มันนำใจครับผม
ถ้าบ่ฮักกะมาได้จ้ะ
แม่นยังดอก อันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ย กล้องของเฮามันอาจสิบ่สมจริง มันปรับอันใดก็บ่สมจริงซ้ำหน่วยตาเฮามาเบิ่งเอาเองเด้ จ้าอยากให้พี่น้องนี่สละเวลามาเบิ่งด้วยตัวเองจ้าโทรมานัดมือกับคุณตู่ได้แล้วก็มาเลยจ้ามาเบิ่งเลยจ้า จ้า
มาตรงนี้
มาตรงนี้จ้ะ
บ่ตกบ่แตง
การยืนเพื่อนแห่งดีหลาย
รับประกันขาทุกขาถอนเลยค่ะ
รับประกันเล่นบ่จ้าขาโทกหางดอกบ่มี
ค่ะ บ่มีค่ะ
บ่มีหางดอกเนาะเบิ่งแล้ว
ฮะ
จ้า
จ้า
หางดอกจ้ะ
รับประกัน
รับประกันที่เห็นไวๆพี่น้องเห็นเหลียกบ่
ตกไว้ไว้เรียกเจ้า
จ้ะ
จ้า
จอดแล้ว เอาพี่น้องถ้าเบิ่งแล้วถ้ามากถ้าฮักกะเป้าโทรมาเด้อจ้าพี่น้องท่านใดโทรมาที่หลังเนาะโอ้ยเสียใจเด้อจ้าเพิ่นสิเอาไปก่อน แต่ที่แรกมันเราแพงก็มากเนี่ยอุ้ย
โอ้ยคันมีเงินเอาไปแล้วเนี่ย
โอ้ยคันมีเงินสิขายน้ำมาให้อยู่
<laughs> มันมีเงินเอาไปแล้วเนี่ย
ตะกี้ก็เลี้ยงควายขี้โปควายน้อยควายเนื้อเฮาบัดนี้ขายควาย
อืม
โอ้ยกุ้มใส่สองตัวนี่แหละมาเลี้ยง
อืม
ขายควายขี้โป
อัน เลี้ยงมาโดนไปจ้ะเนี่ย
บ่ทันได้โดนจ้าเลี้ยงแต่เลี้ยงได้ 8 เดือน
เลอะบ่แบบ เริ่มเรียนนะ
เริ่มเลี้ยง4 ปี
โอ
แต่ว่าควายตัวนี้8
้
เดือนอยู่น้ำ8 เดือน
เริ่มเลี้ยงควายได้4 ปี
น้องข้าวหอมนี่หนังหนาดีเนาะจ้า เป็นตาเอาไปเลี้ยง เป็นตาเอาไปพัฒนาต่ออีหลีจ้านี่ เป็นตาส่งลูกดีคักจ้า พี่น้องว่าจั่งใดจ้า เป็นตาส่งลูกดีบ่เป็นตาเอาไปเลี้ยงบ่จ้า เป็นตาไปเลี้ยงอยู่เดะเนาะ
จ้าพี่น้องจากที่ได้พาเบิงสำรวจ รูปลักษณ์ หุ่นหนทรงเซ้งอีหยังของเพิ่นแล้ว อัตลักษณ์อีหยังของเพิ่นครบหมดแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องจ้าพอกันคลิปไม่คลิปหน้ากับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้าฝากพี่ฝากน้องเขาเด้อจ้าว่าตัวนี้มันงามส่ำใดเอาไปเป็นการบ้านแต่อย่าโดนจ้าเดี๋ยว มาช้าหมดอดจ้าเพราะว่างามอีหลีตะอุ้ยก็ยังมักเลยพี่น้องก็อย่าลืมโทรมาหาคุณตู่เด้อจ้าเดี๋ยวอุ้ยสิขึ้นเบอร์โทรคุณตู่ขึ้นไว้ให้อีกอยู่ใต้คลิปละจ้ามื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามช่องน้องอุ้ยมาตลอดจ้าขอบคุณคุณตู่ครับจ้า
จ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
แม่ของหมอ
เว้าผิดเว้าถูกหม้องใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ห่าลางเทื่อก็เว้าขัดๆติดๆอยู่จ้า